และตอนนี้เราก็อยู่ด้วยกันที่หน้าบูธของ พับจี Mobile นะคะ นี่บรรดาน้องๆสตรีมเมอร์ เค โอ แอล เพียบเลย แล้วก็วันนี้เราเจอคนดังด้วยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปสัมภาษณ์นั่นก็คือน้องจอห์นสมิธนะคะ น้องต้า นี่คนดัง คนดัง คนดัง TikTok สวัสดีครับเราเพิ่งเจอกันครั้งแรกเลยเนาะ ขอสัมภาษณ์นิดนึงว่า ลิ้นรัวเหมือนตอนที่บอกพี่ลูกบาสในเกมไหมคะ
อ๋อ
ถึงเอวผมจะทื่อ แต่ว่าลิ้นผมไม่ทื่อนะครับ
ก็แน่นอนอยู่แล้วครับผมเล่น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 มากเลย
Oh my god.
ไม่ใช่แล้ว
นอกจากลิ้นรัวนะคะ นิ้วรัวมากนะคะ หลายๆคนก็น่าจะเคยเห็นน้องอยู่แล้วกันอยู่เนาะแบบว่านึกถึง พับจี Mobile ตอนนี้ก็ต้องน้องจอห์นสมิธเลยนะคะ
แน่นอนอยู่แล้วครับผมก็ต้องไม่มีใครรู้จักอยู่แล้วครับผม
นะ อะทำยังไงถึงจะได้เล่นเกมเก่งๆเหมือนน้องตา
อ๋อง่ายๆครับผมหลักการง่ายๆเลยก็คือเรานะครับผมต้องขยันฝึกซ้อมทุกๆวันนะครับผมการที่เราจะเก่งขึ้นได้นะครับผมเราต้องดูพี่ลูกบาสเป็นตัวอย่างนะครับ
ง่ายๆ อะไรเกี่ยว เดี๋ยวโยนวันนี้ได้ไง ต้องเล่นบ่อยๆ